ป้าเทโทอีด่าอะไรยังอันนี้
น้ำหมด
ฮะ
น้ำหมด
ละหมด แพ้มานะ
พอ
แพ้เอามาอึให้นะดูบักอึแบ่งดูป้าดของฝากจากไทยเด้นะ มาอึใหญ่เนาะ อุ้ยมาแต่บ้านอ้ายตินตินนี่นี่
นี่
ป้า เอฟ ซี มาฝาก สามสี่หมากว่าไง
นี่
ยาวใหญ่ยาวเลย
ไง ครับ
<laughs> เด้อสบายดีสวัสดีเด
นี่หมากน้ำมุด้
อป้าลุงสบายดีป้าลุงป้าลุง
ใช่ไหมหมากน้ำมุด
โดยหมากน้ำมุดปักหนวด
ใช่ไหมพี่พอดู
แล้วเบิ่งดูนี่จักหมากนี่ ตัวนี้ได้ไหมยังตัวนี้
น้ำมัน
ฮะ
น้ำมัน
น้ำมัน มันแก้ว
มันแก้ว
อันนี้เด้ตัวนี้ได้หมากยัง
มะเขือ
อันนี้เด้หมากหนึ่งเดือนนี่
มะกล้วย
อันนั้นเด้
หมากมะมุด
นี่เด้เด้
หมากมะมุด
เอ้า คือหลายสีได้จับมามึงดูฮะ แกมึงดูหมากนั่นน่ะหมากเขียวนะลูกจกแล้วจกถุงมาแล้ว โดยลมมันเข้ามันจังบ่เน่าไว้ ตัวนั้นอยากมีนอนตัวนั้น
นี่
โอ้หมากอีหมากแดดดูหมากแดดให้ป้าลุงมั่งนี่ ถามป้าลุงนี่ป้าลุงเคยกินบ่นี่ใช่ หากินยากได้แต่ก่อนแต่ก่อนบ้านจะไปเพิ่นก็มีหลายเอ้าตัวนี้คือหมากยาวนี่บิว
ค่ะ
น่ะ หมากยาวคือหมากไข่นี่
ใช่พ่อแม่
อย่าบีบนะลูกมันเหนียวเลย <laughs> ไข่บ่ลูก
คือไข่จ้ำ
คือไข่เจ้า เออของฝากพอเตียงได้นี่
แม่สิไข่
แกงดูแกกินนี่เบิ่งนี่ ได้บ่น่ะอ้าแต่สด บ่ฮะ มาแกให้ อ่ะกินมึงดูหาโอ้หวานเลย
โอ้ย
โอ้ยนั่งไงนั่งเลย อืม เมื่อกี้เพิ่นบ่เห็นเด้ บ่เห็นนะว้าว เพิ่นเสือได้ลูก เป็นยังไง
แล้ว
แซ่บอร่อยเด้ออร่อยเด้ออร่อยจังเลย
อร่อยจังเลย
ยุ่งบ่บิว
อร่อยมากมากเลย
อร่อยมากๆเลย แซ่บจังเลย
แซ่บเลย
แท้มา
อร่อยจริงเลย
อร่อยจริงๆเลย เหรอ คน
เออ
คนมาไปโรงเรียนนี่เห็นอะไรก็บ่ไปเลยบัดนี้
แซ่บไหล
แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่กิน อ้าปากแค่โอ้โอ้ ให้กินเบิ่งนี่ อือหือ บ่แต่แซ่บดีอันนี้เฮ็ดดูเฮ็ดดู เฮ็ดน่ะเฮ็ดแซ่บดูอือหือ โอ
อร่อย้มาก
อ้าวอร่อยมาก กล้วยยังอยู่กล้วยไข่บ่ คือกล้วยไข่ได้นี่เนาะ ได้สามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกถุงก็ได้อยู่เลย มันแก้วสามถุง มันน้อยยาวแค่น้าวิว เอาแนวมันแบบเอาในมันไปบ้านไว้สวนเขาเนาะ ดำคักลำแน่ดิ ได้หุยอยู่คน
อืม
อืม
ไม่ตัวง่ายๆฉัน
ไงบ่ เฮ้ย บอกไหม
ละมุด ละมุดแบบเนี่ย
ยังดอก
ละมุดมาด้วย
หืม
ละมุดตาด้วย
ไผเอามา
ก็เดียว
แม่นบ่ แต่ก็ฮู้ว่าพ่อเอามา
อ่ะเยอะๆละ
อิน
รีบเลย
นัง
ฮะ เอ้ย
ฮะ
ฮะไก่เครื่องแน่ปะไปหิวเอาหิวเอาไปกินไป หิวเอาถือเอาตัวนี้กะ เดี๋ยวเอาบ่วงทิมที่นี่บ่วงนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันจะส่งลูกอ่ะอันนี้ถือเอาลูก อันนี้หิวเอาตัวนี้ เอ้าทั้งอยากทั้งอยากถือแบบนี้เอ้าข้างในคาคอแล้วเด้อ ไปไป ใส่เครื่องก็ไม่ตู้ห้องไหนอู้ปากหนวดอะไรดีบ้างฮะ วาย <laughs> โอ้ย่างไปเลยแกะแกะแกะเลย อ้าย ไปลูก ทางนี้พดเจ้าบ่แกะไปมานี่ นี่ซักเครื่องมานี่เละ ฝนก็ตกกันคืน ไปลูกมาหาไม่ตู้เด้อ เอาข้าวมาซื้อเลยไป แล้วยายกินได้ลูก ยายเลย อ่า ไม่รีบมันเสด็จเด้อพอดีเอาเซยแบบนี้ ร่มได้ลูกร่มได้ร่มคือกินได้หาหัวซักไปเลยนะฮะ
อะไร
ใช่อะไรเด้อ
ฉันได้เลือก
โอ้ย
ฉันแค่เลือกปักงวด
ฮะ
ฉันได้เลือกปักงวด
ใช่เด้อปากหนวดกับมีบ่ซะ
ฉัน
นั่นเฮ็ดได้ได้ปากหนวดนะ เฮ้ย ปากหนวดแล้วจะเหยียบมันนะนี่ ฮะพักนี้รอดนะ อ้าผู้ตัดผ้ามันนี่เห็นยังนะ ให้ยังขายเครื่องอ่ะ ฮะ แป๊บนี่ <laughs> ผู้ให้ตู้แม็กผู้พี่แบงนี่ก็ได้จะพันบอกแล้วล่ะ เช้าหาพันถึงเด้อไปไปลูก
จะไปน้ำบุญกันเลย
ไปนี่นี่หอดใกล้ๆแต่ที่มันโค้งมิ่งไก่ให้ลูกนี่นะออกมานี่ ออกมานี่ลูกไปให้เพิ่นไปให้ตู้แม็กไป เช้าหาพันถึงเด้อ เฮ้ยจะพันน่ะ
ที่พัน
เช้าหาพัน
หน้า
ไปไปไปลูก
ไม่คุ้นวะไปไกลๆ
โลนี่เดี๋ยวว่า
ทางนี้เหรอวะ
ในเกะนี่เดี๋ยวว่า ใช่ในดินกินว่าในดิน
ใช่
ตรงเท่าไรไปถามดูเอามาใบสิบพันนี่ดู ใบสิบพันนี่ อันนั้นเอาไว้อันน่ะ เอาเงินนี่ไปซื้อในถั่วดินเด้อ ในถั่วดินต้มแล้วประตูมาขายไป ถามรู้จักพันเถอะ
ไป
เด่นน่ะ
ทอดกินได้
เอาถุงนึงค่ะ
แต่เขาซื้อเชอรี่
เอาเงินในเพิ่นดูสิบพันบ่
กันอยากที่เขานะดูกินอยู่กัน
เอาไหมลูกวิว
ที่เขากินยังแล้ว
ไม่ไม่ใช่ใช่
เฮ็ดยังนะ เฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อ เอ้ยเอ้าเขาจะตีบ่ ได้ลงได้ลงมานี่ เอาหัวลงบ่ มาพี่มาพี่มามันมืนได้ลูก เอาไปจับให้มา
บ้าอยากบ้าตรง
มานี่ก็ได้ มาตู้ไปหน้าด้วยค่ะ
เลย
<laughs> นอนหน้าบ่ อ่า
ออกไปหน้าบ่
เออ นอนอยู่นะ
ไปให้ไปหน้านะ
โอ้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  ตั้งคิดดูดีคนหน่อยนี่
ไม่ใช่ทานวันนี้ไม่ใช่
อย่าเฮ็ดนะเฮ้ยผมขาดนะฮะ อย่าลูกอย่าดื้อไผสิดื้อ
ดื้อ
หืม
แหละ
ไผอย่าดื้อ
ดื้อหันแหละ
ดื้อแล้วแม่บ่แพง
เพลง
บ่มีไผแพง
เพลงก็จะเอา
บ่แพงก็อย่าบ่โอเคจ้ะ แม่บ่แพงเนี่ยเด้อ นี่เอาถ้าเบิ่งอยู่ดอกถ้าเบิ่งอยู่ดอกอย่าแต่เจ้าหั่นแหละคอหักเด้ย ฮะเด้
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
เอ้
ตุ๊ด
เจ็บตูดเจ็บตูดโอ้ดูดูเมาเลย เมาเนี่ยเมามันมุดจ้ะนี่ บ่ กินมันมุดได้โอ้กินบ่เข้าลูก หืมโอ้ย ตุ้ย
อย่าบีบคอ
เอ้ยอยู่พ่อไม่หมายแก้มซื้อ เอาพี่ดู
ไปดูนะ
ไม่ตู้แม็ก
ไปดูนะ
ประตูแม็กประตูแม็ก
Itu mas, itu mas,
เลย
itu.
อ่ามันยังครบนะคือแรงแท้นะแม่นางทองนะ <laughs> พุงไม่ใหญ่แท้เนี่ยฮ่าเดือดออกเลยหันมาบิว นมบิวบี้
กินตอนไหนก็ได้กินทั้งวันแช่ใส่นี่
แอบประตู อย่าปากอย่าปาก ตู้มาแต่ใส่นอถามเด้ออย่าพาเด้ออย่าปากเด้อทำประตูห้องหาเด้อ
กินอยู่บ่ กินตอนท้องว่างตอนตอนกินวันละกี่มื้อครับ
ชงเชื่อให้ก็ชื่อให้บ่อย่าปากอย่าปาก
บางมื้อกินมื้อบ่กินใช่บ่ เออ
อย่าปากเด้อเอาเงินกับไปน้ำมันนี่ ปาก อย่าติ๊กอย่าติ๊กน้ำบังไว้ก่อนบังไว้ก่อน
นี่บอกนี่เขาบอกว่าบางวันก็กินบางวันก็ไม่ได้กิน
อุ้ยได้อะไรมา
ใช่บิวแท้
แค่นี้แหละไม่ได้ซื้ออะไรเลยค่ะ
สบายดีเด้อ
บิว บิวแค่บิว
บิวไปแล้ว
เอา
ดูดินบุญแล้วบิวนะ
เอา
ประตูมาบ่ทันซับ
แล้วกันบัด
ได้รอดผู้เฮือนในเพิ่นเด้อ
ว่าสิท่าน ว่าสิท่านหอมลานบ่ได้หอมท่านแล้วนี่
โอ้ย
มือเฮือนในแล้วบิวนะ
อยู่ใส่เนาะ สวัสด
เอออยู่หันมาใช่ดิ
ี
ยังยังไม่เยอะเลย
เอ้าเอ้าเป็นยังอันนี้อืม
เอาหาเดียวก็บ่เห็นนี่
ป่านกิ้งคองพอดเลย
อย่าขึ้นอย่าขึ้นอย่าขึ้นมันล่มมัน
ครับผมกินกิน
ขึ้นรถ
อย่างละหน่อยอย่างนั้น
ฮัลโหลฮัลโหล
อ่า
เบิ่งอ่ะ
โอ้ยเหนื่อยจังเลย
เอา
ตกหัน
ใส่บะเมน้ำหวาน
ลงพูเลยสิ่งอะ
ลงไปทางมันบ่
เอาถุงไปอ่ะ
ลงแล้วแล้วเลยเขามาเอาลังแล้ว
อ๋อ
ถิ่มเลยนะ
ถิ่มเลยบ่วิวถิ่มแม่ตู้น้ำหวานเลยบ่ แม่ตู้บ่คือแมน
ดุ
ในตู้มัน
แม่น่ะ
อยากกินน้ำ
อืม เด้ดูกดเอา อืมจอกมุมน้ำเนี่ยจอกนะเพื่อนตัวนั้นนะ
ไป ได้ได้
คิดว่าไปชื่อฉิดงามนะ
ใช่ครับ
ไม่ได้หรอกค่ะ
แล้วไปไม้ตาฉิดงามบ่
เดี๋ยวเราผ่านบางอยู่บ้านหนึ่ง
มีบ่บ่มีติ
มีสองพื้น
ราคาเท่าไหร่บ้าเนี่ย
ล้านเจ็ด
<laughs> งานหลังท่วมเลย
ก็เลย ก็เลยชองเบิ่งหน่อยมันบ่มีบัดนี้
<laughs> ไปสร้างได้เนาะ <laughs>
เพิ่นซื้อหมอมาไว้จัดงานเพิ่นล้านหนึ่งนั่น
อ๋ออันนี้นี่คน
ฮะ
เพิ่นซื้อหมอไว้จัดงานเพิ่นล้านหนึ่งนั่น
อ่าท้องก็กินได้เนาะ
อืม หมอยังหมอรัดนะ
หมอลาดหมอใหญ่เนี่ย
ใช่แล้วบิวเอ้ยห้ามบ่ได้มีเอาเงินยืมละ บ่ต้องล่างหมอเฮาแล้วเนาะ อะไรลานก็ไร <laughs> เลิกแท้
เพราะว่า แล้วมัน
เบอร์ยาเงินคือฮอดล้าน
เดี๋ยวไปตู้นี่แหล้ว
ตื่นแล้วคนคอไม่ได้
เขาลอยดิบเขาอ่ะแต่เขาบ่ได้เบิ่งเบอร์ไว้
ร้อยดิ
บนในห้างน่ะมีแต่ตัวนั้นไงเขาก็เลยเอาตัวนั้น
ตอนเคยชื่อตอนนั้นนะเนาะ มาฮอดพันจ้ะแต่แต่สิได้ชื่อมันหลายได้
ชื่อชื่อชื่อมาจากตลาดไหม
ชื่อมาใหญ่เพื่อนนะ
เอ้ยหน่วยเขาอยู่เงินครัวนี่แหละ
อ๋อ
บ่ฮอดพันเลยนะ เจ็ดแปดแปดร้อยปลายนึง แปดร้อยเก้าร้อยเนี่ย
ไปชื่อย่างก็เมื่อยเมื่อยหายใจกระหืด
อืม
ไหนมันแหละดีกว่า
โรคประจำตัวจะล้มเหลวอีกแล้ว
ทำแม่ก็เยอะเลย
เฮ้ยอยู่อันนี้บิว
มึงมึงหมอใหญ่นะ หมอใหญ่ดมโตผู้ ลงมาลงมาแล้วมันดีเขาลงจัก บ้าให้มันไปทางแต่เนาะ
จ้างกันบ่เอาเงิน จ้างกันบ่แล้วเงินครัว ครัวคือบ่ซ้ำเนาะ
ตะกี้ว่าจะเอาสองหน่วย
ตรงนี้ละ
แบบไม่ค่อยจะมีตังค์เท่าไหร่อ่ะ
ได้ผาไม่ผาบ่ โอ้พุ่นเนาะ
วิ
เห็นบ่
เนี่ย
เหมาะ
เห็นบ่
อืม มาไง
อืมเหมาะใหญ่
เอาเขาไปอยู่ไปแบบนี้
เหมาะใหญ่กระติกใหญ่หมอนใหญ่อ๋อจัดหนักจะเต็มเดี๋ยว
เห็นมั้ยบิว
บ่นักหรอกนะเตี้ยขาไกลหน่อยตัวนึง
เห็นมั้ยบิว
มาแล้วแกนอนรีวิว อย่าเหยียบงูมเปื้อนตีนด้วย
เอาใหญ่นะ
มูน้องบิวแล้วกิน
อ๋อมึงในหมอใหญ่แท้นี่ อืม
อุ้ยหมอใหญ่อีดี
<laughs> ใหญ่ดีบ่
ใหญ่ดีดอก
ใหญ่นิดหน่อยหนึ่งว่า เอาบิวเอาบิวคราวนี้อัดไปส่งไปแบบนี้
อืม
ส่งไปต่างประเทศผู้เด้อมีคนหับอยู่บ่น้องบิวนี่
โตชื่อเก๋ชื่อ
ที่ถามมันเด้
อ่ะ
ถามรถเอาเงินรถ
ป้าให้ลูกคนมาเอาแล้ววะ โอ้โห มึงนี่หมองามมันนะ
หน่วยแสดงเงิน
เห็นสาม สาม
อืมของไทย
เห็นป่ะ
ได้เขาเขียนมายังจ้ะ
สองพันบาท
อืม ยังกี่เป็นล้านดิ
หามัน
อืมแล้วว่าล้านไทย
ถามหมอ
ล้านหนึ่ง
พันหนึ่ง
แต่อันนี้นั่นเราบอกพันเจ็ดแต่เราเขียนนี่คือว่าสองพัน
อืม
พันหนึ่งบ่อ๋อ
แล้วรุดแล้วรุดหายไปจัก
แล้ว
<laughs>